กราบขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ตอนนี้เราอยู่ในรายการ Minecraft Gamer ครับผม วันนี้เราอยู่ใน map มินิเกม เราจะมาสร้าง สระน้ำกัน
นั่งครับ
สนามเด็กด้วยวู้ฮู้
ลุกลุก
วันนี้เราอยู่กับใครครับแขกรับเชิญ
หนูนางค่ะอู้ พี่เกมอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนก็ได้
นี่ขอเข้ากล้องหน่อย ขอเข้ากล้องหน่อย ขอเข้ากล้อง
ที่สร้างสระน้ำพี่อยู่นี่ อยู่ข้าง
มาอยู่นี่
สร้างที่สร้างสระน้ำของเราจะ epic epic ก็บอกว่า
เริ่มกันเลย
เราจะสร้างเป็นสระไม่ใหญ่มาก เราใช้เวลาแค่6 นาทีทีหู
ทีป๊บ
วันนี้อาจจะเงียบไปบ้างครับผมว่าเพราะว่าวันนี้
แม่งจับทหาร
จับจ่าไม่พอ แล้วพี่ผมได้ใบแดง
แม่ง
เจ้า
พี่เกม สอบได้เท่าไหร่
เศร้า
พี่บอกว่า พี่
อะไร
บอกว่าสอบได้ที่สี่
โอเค โอ้โห จังหวะนี้เนี่ย
จังหวะนี้อู้อันนี้คือสไลเดอร์เหรอ
เดี๋ยว เราจะหา map มาเล่นกันบ้างครับผมหลังจากที่เราไม่เคยได้เล่น map เลย หา map ของคนอื่นมาเล่น เพราะตัวเองไม่มีปัญญาสร้างครับกาก ยอมรับเลยว่าตัวเองกากกากกากไก่ นางคิดไม่ถึงกันแน่
ตอนนั้นอันว่าพี่หนูนางนะตอนนี้จะเป็นใคร ตอนนี้จะเป็นใคร
โอเค เรามานอนกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันมืด
ไปนอน
เราไปนอนกัน
เอ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ฟ้าก็มืดแล้ว
พี่เกมนอนยัง
มันนอนไม่ได้
ทำไมอ๋อยังไม่มืดเท่าไหร่
ไม่มันมืดแล้วเนี่ยมืดมาก
อยู่ห้องเกมจะ
หรอมืดแล้วเหรอ
ได้ละ เดินเปิดแสง <laughs> อีกแล้วเพิ่งสองครั้งเลย
โอเค
ผมได้ไปดูคลิปของตัวเองเมื่อครั้งที่แล้วมาแล้วสรุปว่าพูดเร็วมาก เพราะฉะนั้นนะพี่ผมจะปรับปรุงให้ พูดช้าๆ
สัดสัด สัดสัดใช่ไหม
สำหรับใครที่ จับแล้วได้ใบแดงก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ผมอาจจะสร้างไม่สวยมากครับผมเพราะว่าผมนี่เก่งด้านทางด้านศิลปะมาก
เอาที่นอนไปอยู่นี้
คือผมเนี่ยสุดยอดอะไม่มีใครสร้างเก่งเท่าผมอีกแล้ว เพราะผมคือแบ็คแมน
อือฮึ
ใครเป็นซูเปอร์แมนก็เป็นไปครับ วันนี้เราจะมาบอกเม็ดเม็ดครับผม แม่ถามว่าเม็ดเม็ดคืออะไร ข้าวข้าวครับ เฮ้ยขำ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  ใครขำขอให้ชีวิตดีครับผม ใครหัวเราะแบบสะใจแบบว่าขำอย่างนี้โอ้ยชีวิตประสบความสำเร็จเลยครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว แต่พี่ก็เสร็จแล้วนะ
นั้นโหเดี๋ยวก็เตะแก้วแตก น้ำแตก
ฮะ
น้ำแตก
อ๋อน้ำมันรั่ว ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเขาคิดลึกกันเนี่ยเดี๋ยวคิดลึก
ก็บอกว่าพี่เกมตัดไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไม่ตัด
อะ
เปิดตั้งนานละ
น้ำแตก
เปิดมา4 นาทีแล้วเนี่ย
เออจะอะ มันเจ็บ
เราคิดว่าพี่ตัดอยู่อะ
อืม
ตอนแรกพี่ตัดเฉยๆว่าพี่ไป นี่หว่า ไปทำธุระ ปลูกผัก
ทำธุระ
มาพี่ไปสตาร์เดเวอรี่อะ ไม่ เทแม่งคือตัวซีเรียน ไม่มีข้างไม่มีใครสร้างสวนทีอีกแล้ว
ไม่กู
เรียบร้อย เป็นอะไรที่สวยมาก สวยสุดยอดสวยมากๆสวยแบบสวย สวยโคตรตืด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 เลย นี่ โอเค นี่สนามเรา เสร็จแล้ว เหลืออะไร30 วิครับอีก30 วิเท่านั้น เราจะให้กรรมการตัดสินนะผม นั่นก็คือเจ้าเดิม และจนวันนี้ช่องหนูนาเขายังไม่ทำครับผม แย่เลย ตึม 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 ตึมตึม นี่หมดเวลาแล้วนี่นาง
เลิก
ผมจะว่าจะสิงกันเลย
นะ
นางให้พวกน้องดู
ของใคร
เขาหน้าของพี่ว่าใครชนะ
ของพี่เกมเหรอ นี่อันนี้ของพี่เกมสระเด็กนะโอ้โหสระเด็ก
ยังลึกเลยนะ
เยี่ยม ดูสระเด็กนี่
เราขึ้นไปดีครับ
นี่โอ้โหไม่ถูกอ่ะ สระเด็กสระเด็กใช่ใช่ใช่
สระเด็กสระเด็ก
นี่แหละสระเด็ก สระเด็กของแท้ แล้วมาดูสระของพี่ นี่มีสไลเดอร์ด้วย
ไหนแล้วสไลเดอร์
นี่
มันเป็นสไลเดอร์ไหนวะ
โอ้ต้องเดินไปด้วย
โอ้พอปุ๊บสไลเดอร์ชนต้นเห็ดตาย
อันว่าของพี่
น้ำก็ไม่ค่อยลึกแล้วก็มีเตียงนอนให้นอน
ของพี่น้ำลึกนะน้ำลึกแล้วก็สนุกด้วย
อาจจะจมน้ำตาย
ก็ผู้ใหญ่เล่นได้
อาจจะจมน้ำตายได้
อันเอาของพี่ เกม
แล้วเก่งเอาของใคร
เกม
เย้ สำหรับวันนี้
ไม่ได้ไม่ใช่พี่นาง
เนี่ย
อันให้พี่นางสองครั้งนะ
ไม่เกี่ยวคนเดียวได้ครั้งเดียวสำหรับแสดงว่าครั้งนี้ก็
เสมอ
อู้
แล้วไปดูกันนะครับ
อู้ส
พี่เก
นุกจุงเบย
ม
นี่มันเป็นที่
ไฟไหม้
บ่อน้ำพุร้อน
ไฟไหม้
มันไฟไหม้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไม้หรือเป็นบล็อก อันนี้ไม่ใช่ค่อยฉลาดเลย กินผักบ้าง
ก็ไม่เป็นไรไง
มีหมูด้วย
เดี๋ยวหมูแม่งวิ่งเข้าไปปู กูคันเลย โอเคบ๊ายบาย
อะไร
วางไว้บนเหตุทำไม
มันไม่ติด ติดแค่นั้นนะ
พี่เกม
เอาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ จากลาเพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด
ใกล้
ซับตะไคร้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณที่ดูจนจบครับ
พูดไม่ค่อยชัดนะ
บายบายครับ
ใช่ค่ะ
เอ้ยมีตัวเล่นด้วยมีไก่เล่นด้วย
พี่มั่งมี
รักไก่